สวัสดีครับ FC proton islove channel วันนี้ก็วันสบายๆครับวันอาทิตย์วันครอบครัว วันนี้ครอบครัวเราก็มีอันนี้เลย3ถุง มีข้าวผัด จาก ภรรยาแสนสวย แล้วก็มีน้ำให้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ผู้ยากไร้หรือว่าคนที่เร่ร่อนอยู่แถวในบางละมุงของเรานี่นะครับ จะมีตรงไหนบ้าง ไป ยังไม่เจอครับ ผู้ ยากไร้ ขับวนไป ตอนนี้เราก็ วนซ้ายวนขวา จากสุขุมวิทมาเลียบทางรถไฟแล้วนะฮะตอนนี้ ยังไม่เจอ ผู้เร่ร่อนหรือว่าผู้ยากไร้ อาจจะโดนไล่ที่เลยฮะแถวนั้น ก็ ขับวนไปฮะ ฝาก FC ให้กำลังใจกันด้วย กดไลค์กดแชร์กดซับ กันเยอะๆหน่อย ช่วงนี้เงียบเหงา ไปต่อ เนี่ยขับวนไปประมาณเกือบ 45 นาทีมาเจอละ ลุงคือผู้โชคดีวันนี้นะฮะถึงอาจจะไม่มี เขาเรียกว่าอะไร น่าจะยังมีที่อยู่บ้านที่พักอาศัยนะเดี๋ยวดูจากทรงแล้วคงจะเป็นคน เก็บของเก่าขายนะฮะอันนี้เราต้องสนับสนุน ไป อันนี้ ให้หมดเลย 3 กล่อง ก็อย่างที่บอกนะครับ FC ทุกคนก็คือ เราเป็นคนเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าเราจะยากดีมีจน ศักดิ์ศรีเราเท่ากัน แต่ ก่อนที่เราจะรับของของใครเราต้องรู้จักแบ่งปันรู้จักให้เขาก่อน เพื่อ เขาจะได้ มี ทิศทางที่ไปต่อได้แต่เราก็ไม่ได้ถึงกับว่าเราต้องทำให้มันแบบยิ่งใหญ่หรือว่าอะไรมากมาย ก็สุดท้ายก็ อยากให้ ทุกๆคนนะฮะ มอง ลึกๆลงไป ไม่ว่าจะยากดีมีจนเราเป็นคนเหมือนกันนะครับให้ได้เท่าที่เราช่วยได้ แล้วก็ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยลาไปก่อนครับบ๊ายบาย